วันพุธกลางวันค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ 5 ดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ บางคนนะคะที่ อาจจะมี sixth sense นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการ เลี้ยงกุมารอยู่นะคะ จะมีสิ่งเร้นลับนะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ โดยเฉพาะนะคะ ใครที่เลี้ยงกุมารอยู่นะคะ ก็ จะมีกุมารเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะ เพราะว่าจะมีคนที่ อิจฉาคุณนะคะ นำคุณไปพูดในทางที่ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าคุณไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะสะท้อนกลับไปที่ตัวเขานะคะ แล้วกุมารเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ให้ สิ่งที่มันติดขัดอยู่นะคะ หรือปัญหาที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ย กระจัดปัดเป่าออกไป แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็ขอให้คนวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ